และนี่ก็คือโอซาก้า
และตอนนี้นะคะ กานต์ก็มาอยู่ที่สุวรรณภูมิแล้ว เย้ นี่คือการไปญี่ปุ่น ครั้งที่สามของเรานะคะ และอันนี้ก็เป็นการไปญี่ปุ่นในรอบ สาม ปีเลยทุกคนดีใจมาก อันนี้คือผ่านตมผ่านอะไรมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เข้ามาอยู่ข้างในเกตแล้วเรียบร้อย คือจะบอกว่าคนเยอะมากๆ เยอะมากมากมากอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพเนี่ย คนเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ คือคนเยอะมากค่ะ แต่ว่าการอ่ะ เช็คอินมาแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปต่อแถว เดี๋ยวจะพาไปดูว่า self check in เป็นยังไง ทุกคนแล้วมันไม่มีใครตรงนั้นเลยเว้ย มีแค่พวกเราอะที่มาแบบมา self check in กันอะจะบอกว่ามันแบบมันเร็วมากนะคะ ถ้าใครสามารถแบบว่าทำ self check in มาได้ แล้วก็มาโหลดกระเป๋าด้วยตัวเองได้อะก็ทำเลยไม่ต้องไปต่อแถวนะ ไปเดี๋ยวไปดูว่าวิธีการทำเป็นยังไง มีอะไรบ้างค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราต้องทำ self check in มาจากที่บ้านก่อนนะ ซึ่ง Air Asia เนี่ยเขาจะทำได้ สอง แบบก็คือจากในเว็บแล้วก็จากแอปพลิเคชันของ Air Asia นะคะ ในส่วนของวิธีการทำ self check in ก็คือไป Google ได้เลยนะทุกคน กานต์ขออนุญาตข้ามตรงนี้ไปก่อนนะ เพราะว่ามีคนทำไว้แล้วเยอะมากๆ พอไปถึงสนามบินนะคะ เราก็ตรงไปที่เจ้าเครื่องที่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เอาบาร์โค้ดที่เราได้จากการเช็คอินนะคะ มาสแกนที่ตรงนี้แล้วก็สามารถ print boarding pass ได้เลยค่ะจากนั้นก็เอา boarding pass สแกนตรงนั้นอีกรอบนึง เพื่อรับ tag มาติดกระเป๋าสำหรับเตรียมโหลดค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปโหลดกระเป๋าได้เลย ด้วยการเอา boarding pass แล้วก็ตัว tag ที่ติดกระเป๋ามาสแกนตรงเครื่องนี้ เท่านี้ก็เสร็จแล้วประหยัดเวลามากๆ ซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยกานต์ไม่แน่ใจนะว่าสายการบินอื่นอ่ะสามารถทำได้ไหม แต่ถ้าเป็น Air Asia ก็คือทำได้เดินเข้าไปเลยเครื่องว่างเวอร์ไม่มีคนเลย จากนั้นก็ส่งน้องกระเป๋านะคะ ขึ้นสายพานแล้วก็โบกมือ bye bye เสร็จแล้วก็ไปรอเข้าตมได้เลยค่ะ
สายการบินที่การบินในวันนี้นะคะเป็น Air Asia นะ เวลาในการออก boarding time ประมาณตีเอ้ยประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะ เครื่องน่าจะออกประมาณตีหนึ่งกว่าๆ แล้วก็จะไปถึงที่ญี่ปุ่นเช้าเลย ตอนนี้การเที่ยวเป็นโตเกียวโอซาก้า โอซาก้าโตเกียว ตอนนี้ Air Asia X อะมาที่สุวรรณภูมิแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เราจะนั่งจากสุวรรณภูมิไปลงที่สนามบินคันไซนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปเจอกันที่โอซาก้าเลยนะคะ โอเค เจอกันที่โอซาก้าค่ะนะ ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึง สนามบินคันไซโอซาก้าแล้วนะคะ ก็คือผ่านตม.อะไรทุกอย่างออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้กำลังจะไปซื้อตั๋วรถไฟเพื่อที่จะเข้าไป ในตัวเมืองชินโอซาก้านะคะเอาจริงตม.คนคนไม่เยอะมากต้องใช้คำว่าคนเยอะแต่ว่า
รอนี่แหละ
รวดเร็ว คนเยอะแต่รวดเร็วค่ะ แล้วก็ทุกอย่างอะถ้าทำแบบ Visit Japan มาแล้วก็คือเร็วมาก เปิด คิว อาร์ code สแกน เปิด คิว อาร์ code สแกน แล้วก็ออกมาได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะ ซื้อ ตั๋วรถไฟอะไรยังไงนะคะ คืออันเนี้ยออกมาจาก เนี่ยมันมีป้าย Terminal หนึ่งอะทุกคน แล้วออกมาปุ๊บมันก็จะมีที่สำหรับให้ซื้อ ตั๋วเลยนะคะ แบบนี้เลย อ่ะเราเกิดปัญหานิดหน่อยนะคะ ว่าบัตร YouTrip อ่ะมันซื้อตั๋วเลยไม่ได้ มันต้องใช้เงินสดนะคะ เราก็เลยจะต้องมากดเงินสด ซึ่งเอาจริงๆนี่คือเป็นการลองด้วยนะ <laughs> ไม่รู้จะกดได้หรือเปล่า ไม่ได้ กดไม่ได้จ้า อ่ะเอาล่ะบัตร YouTrip เออ
ไม่มันได้เฉพาะบาง
บัตร YouTrip ใช้ไม่ได้อะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังใหม่ คือเมื่อกี้เราจะไปซื้อตั๋วรถไฟใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะจ่ายเงินด้วยบัตร YouTrip เพราะว่าเราอะแลกเงินมาในบัตรอะเยอะมากๆนะคะ ก็เลยต้องใช้เงินในนั้นเนาะ แล้วก็ไม่ได้กดเงินสด หมายถึงว่าไม่ได้มีไม่ได้แลกเงินสดมาเลยกะว่าเออจะเอา จะเอาบัตร YouTrip อะมากดที่นี่ กลายเป็นว่า บัตร YouTrip กดเงินไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตู้หรือเปล่านะ แต่เมื่อกี้มันก็ขึ้นว่าตู้ เอ ที เอ็ม อะ แล้วเนี่ยบัตร YouTrip ก็ใช้จ่ายที่ตู้ตั๋วรถไฟไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมีพี่คนหนึ่งที่เขามาด้วยกันเขามีเงินสดนะคะ เราอาจจะยืมเงินเขาก่อน แต่ทีนี้เราต้องไปหาดูว่าทำไมเราถึง ใช้บัตร YouTrip ไม่ได้ อ่าบอกเผื่อไว้นะคะสำหรับ คนที่จะมาซื้อตั๋วรถไฟเนาะจริงๆแล้วว่าเราเข้าไปซื้อแบบในเคาน์เตอร์นี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมากดตู้ตรงนี้ก็ได้ แต่คือปกติกดตู้มันจะเร็วกว่าไงทุกคน แล้วก็เลยจะกดตู้แต่กลายว่าบัตรเราใช้ไม่ได้ ถ้าบัตรใช้ไม่ได้ก็มาที่ เจ อาร์ นี้ก่อนนะคะอ่ะค่ะ เราจะได้เราได้ตั๋วไปชินโอซาก้าแล้วนะคะพอกดตั๋วมาแล้วกดบัตรออกมาแล้วมันจะมีสองใบนะทุกคน อ่าราคาตั๋วมันจะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ แล้วก็มันจะมีแบบหลาย rate ราคาให้เราเลือกเลยว่าเออจะ non reserve หรือว่าจะแบบ reserve ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้า non reserve มันก็จะเป็นเอ่อเลยเก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ก็จะถูกสุดประมาณนี้นะ มันได้สองใบแบบนี้นะ ไปไปขึ้นรถไฟกันค่ะ ตอนนี้เราก็ลงมารอที่ชานชาลาแล้วนะคะ เป็นรอบ สิบโมงสี่สิบสี่นะคะ ก็ต้องรอก่อนยังไม่ใช่ขบวนนี้นะ และนี่มาญี่ปุ่นไง มันก็ต้องมีอะไรคะ มันก็ต้องมีนี่ ตู้กดน้ำกดขนมต่างๆ เอ้ย กดมาแล้วเหรอ
อะไรไม่รู้อ่ะ มันเท่ๆดี ดูดิมันเท่อ่ะ
เอ้า เออ กดมาพอเท่นะ ไหนอันไหน
ดูดิอันอื่นไม่มีเสื้อผ้านี่มีเสื้อผ้าใส่ด้วย
เฮ้ย
น่าจะเป็นแบบ Energy Drink อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ ไม่รู้อ่ะ กดอะไรมาก็ไม่รู้เวอร์
คาเฟอีน กอรูน่า
<laughs> <laughs> กดไปเรื่อยอ่ะเหมือนแบบเหมือนมาเอาสนุกกับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟนะคะ ไปที่สถานีชินโอซาก้ากัน แล้วก็คิดว่าน่าจะไปซื้อตั๋ว เอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่นู่น ไม่รู้ข้อมูลอีกแล้ว โอ๊ยอะไรวะเนี่ย และนี่ก็คือหน้าตาตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ซึ่งตู้เนี้ย เป็นตู้ในเซเว่นนะทุกคน เมื่อตะกี้ที่เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ที่เรากดไม่ได้อะ เพราะว่ามันกดไม่ได้ <laughs> คือบัตร YouTrip อะค่ะ มันจะกด ได้เป็นบางตู้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูดีๆ คือในเซเว่นแบบส่วนใหญ่อะจะกดได้ ให้เล็งเซเว่นไว้ก่อนละกันนะ โอเคค่ะ เรากลับมาพร้อมกับหน้าตาที่สดชื่นขึ้นแล้วก็มีคิ้วนะคะ ก็คือเราเข้าโรงแรมกันแล้วเรียบร้อยค่ะ เอากระเป๋าไปฝากที่โรงแรมแล้วก็ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันกันนะคะ แต่ว่าการยังเข้าเช็คอินไม่ได้ เพราะว่าเช็คอินได้บ่ายสอง ก็เลยฝากกระเป๋าไว้กับที่ล็อบบี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะออกมาเอากระเป๋าใบใหญ่นะคะ ไปส่งแมวดำเพื่อที่จะเอาไปไว้โตเกียว เราจะได้ไม่ต้องแบกกระเป๋าใบใหญ่ไปหลาย ๆ ที่นะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูโรงแรมทีแล้วกัน โรงแรมเอาจริงๆ ภาพด้านนอกตรงล็อบบี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีเลยนะทุกคน แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูในห้องก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปส่งแมวดำส่งแมวดำเสร็จแล้วเราจะไปหาอะไรกินกันเพราะหิวมากกันไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อคืนนะทุกคน ขึ้นเครื่องมาก็ไม่ได้กินอะไร เพราะว่าไม่อยากเข้าห้องน้ำ จนตอนนี้ก็คือหิวค่ะ และนี่ก็คือแมวดำที่เราพูดถึงนะคะทุกคน เป็นสาขาที่อยู่ใกล้กับที่พักของเราเลยนะคะ เราก็จะส่งกระเป๋าพวกนี้ไปที่โตเกียวเลยนะคะ เราจะไม่ต้องแบก แล้วก็ ไปเที่ยวกันได้อย่างแฮปปี้นะ วิธีการส่งก็คือเหมือนส่งของปกติทั่วไปเลยค่ะ เหมือนแบบส่งเคอรี่ส่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาของมาแล้วก็เขียนใบเขาก็จะเอาไปส่งให้แค่นั้นเลยสะดวกสบายมาก
เริ่ม
อ่ะ
ฟื้นดิฟื้นดิฟื้นเลย
โอเค
ก้อยไป
ก็คือ ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเราทำอะไร เลือกไม่ได้ระหว่างสองร้านก็เลยโยนหัวก้อยนะคะ แล้วก็เลยมาตกที่ร้านนี้ <laughs> นี่คือ มื้อแรกของเราที่ญี่ปุ่นค่ะ ร้านนี้นะคะ <laughs> อะไรวะเนี่ย มาค่ะ มาสั่งกัน เข้าร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็ต้องสั่งอาหารแบบนี้นะคะ เป็นตู้ จิ้มจิ้มไปนะคะ อยากได้อะไร ถ้าอันไหนไม่รู้ว่าคืออะไรก็ดูภาพเอา <laughs> นี่นะคะ พอได้มา เราก็ไปรอคิว เดี๋ยวเขาจะมีคิว ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนู้นนะคะ แล้วเราก็เดินไปเอาข้าวเรามาได้เลย ไปค่ะ ถึงคิวเราแล้วนะคะ เราก็เดินไปเอาเลย ตรงเคาน์เตอร์ แบบนี้ Thank you และนี่ก็คือเมนูแรกที่ญี่ปุ่นของเราในวันนี้ค่ะ มาค่ะ เรามาชิมกันดีกว่าว่าไข่มันการสั่งเป็นข้าวหน้าข้าวแกงกะหรี่หน้าไข่เนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ของเบลนะ
อืมอืมอืมนี่ขนาดร้านสุ่มหัวก้อยมากินอะหรือเพราะหิววะ
เนื้อย่าง
อาจจะหิวด้วยแหละ เออ หิวมาก <laughs> มาค่ะ เราจะแอบชิมแฮมเบอร์กของคนอื่น เขาบอกอร่อยแต่ความจริงแฮมเบอร์กเป็นเมนู recommend ของที่นี่เลยนะ อืม อืมอร่อยร้านนี้มีชื่อว่าร้านมัตสึยานะคะทุกคน คือไม่ได้ recommend ขนาดนั้นอะแต่ว่าถ้าไม่รู้จะกินอะไรแล้วเดินผ่านก็แวะได้อร่อย ตามนั้นนะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เราลองท้องกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ออกจากร้านมาแล้วเรียบร้อย กำลังจะมาขึ้นรถไฟนะคะ ไปไหนพี่ตี
นั่นแหละร้านชื่อว่าอะไรวะ
เออ
ร้านคุณลุงใน
คือ
Netflix อ่ะที่ดังๆอ่ะ sushi ยืนกิน
เออ มันเป็นร้าน เป็นร้าน sushi ยืนกินของคุณลุงใน Netflix นะคะ
ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้รู้เหรอรู้เหรอ
รู้รู้สิ เราหาไปแล้วแต่เราแค่ไม่ได้เปิดขึ้นมา
ก็คือเราต้องนั่งรถจากสถานี นั่งรถไฟจากสถานี shinosaka ไปที่
เคียวบาชิร้านชื่ออิซากายะโตโยโตโยแล้วอย่างโตโย
เคียวบาชิ คือร้านเนี้ยคิวน่าจะยาวมากๆนะคะทุกคน ปิดหนึ่งทุ่ม ก็คือไม่รู้ว่าจะได้กินกันไหม แต่ก็ไปดูก่อนนะ <laughs> ก็เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวถ้าไปถ้าคิวมันเยอะแบบไม่สามารถต่อได้ เดี๋ยวเราอาจจะไปที่แบบ dotonbori กันเลยนะ อ่ะ ไปดูกันว่าร้านคุณลุงจะแถวยาวไหม แล้ววันนี้เราจะได้กินปลาดิบของคุณลุงกันไหมนะคะ ทุกคน ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้ว แล้วก็ไม่ต้องรอคิวเลย ได้เข้ามากินเลย
เออ
งงมาก
เวลาดี
เออ อะไรวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวสั่งของกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แล้วนี่ก็คือเมนูนะคะ ของคุณลุง
อ๋อมีเป็นเซตแบบนี้นี่ไงสองเสิร์ฟ
อ๋อแล้วก็มีเป็นเซต
เฮ้ยต้องลองอันนี้อันหนึ่ง
อ่ะ เราไปสั่งอาหารกันก่อนนะคะ แล้วมาดูกันว่าเราจะกินอะไรกันในวันนี้ อันนี้เป็น เป็นน้ำนะคะทุกคน ก็คือเราสั่งน้ำกับเขาใช่ไหม แล้วเขาก็จะให้เราไปตักเองตรงนู้นนะคะ ทั้งเบียร์ ทั้งแบบอะไรทุกอย่างคืออยู่ตรงนั้นหมดเลย เรามาลองกินชาอูหลงกันก่อนดีกว่า หอมมากนะคะ เนี่ยพวกแบบตะเกียบช้อน เอ้ยไม่ใช่ช้อน ตะเกียบถ้วยน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปหยิบตรงนู้นได้เลย อันนี้ก็คือเป็นแบบบริการตัวเองนะ เอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือจริงๆแล้วว่าคนเยอะนะ แต่ว่าเราไม่ได้ต่อคิวเลย ทำไมเราถึงไม่ได้ต่อคิววะ
ก็เวลามันพอดีไง
เวลามันพอดีอะตอนนี้กันมาประมาณเอ
คือตอน่
อบ่ายสองบ่ายสามประมาณสี่โมงเนาะ
ไม่มีคนญี่ปุ่นเลย
เออไม่มีคนญี่ปุ่นเลยมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่นักท่องเที่ยว แล้วมันเป็น จุดคร่อมระหว่างมื้อกลางวันกับมื้อเย็น
อ๋อเออไม่ใช่เวลาที่คนเขากินเขาจะกินกัน แล้วคุณลุงอะโวยวายอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้ยแต่บรรยากาศดีมากนะ
โอ๊ยฝนตกว่ะ ฝนตกแล้ว เราขยับเข้าไปข้างในหน่อยดีกว่า เดี๋ยวกานจะพาไปดูคุณลุง ไม่รู้ว่าคุณลุงเขาโวยวายอะไร
เออไปได้แกไปถ่ายเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดู และนี่ก็คือบรรยากาศร้านนะคะ คุณลุงแบบ คุณลุง enjoy มาก คุณลุง joy แบบ joy เวอร์ คือถ้าได้มายืนกินตรงเนี้ย ก็คือจะ joy กับคุณลุงเวอร์นะ <laughs> คุณลุงคือแบบ joy แขกมาก นี่มาแล้วค่ะ สิ่งที่เราสั่งกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเซตใหญ่เลย เป็นเป็นเหมือนเป็นแบบส่วนท้องติดมันของปลาทูน่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มีไข่หอยเม่นด้วย ซึ่งอันเนี้ยเขาจะมาพร้อมกับอันนี้นะ เหมือนเป็นผัดแล้วก็มีปูอะไรสักอย่างหนึ่งเซตเนี้ยจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เยนนะคะ แล้วก็เราก็สั่งเป็นปลาไหล ปลาไหลมา ปลาไหลอันนี้ก็เท่าไหร่นะ สี่ร้อยห้าสิบ เยนเนาะ โดยประมาณป่ะใช่ป่ะ ไม่แน่ใจอะประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ไม่เกิน หกร้อย เยนนะคะ อันนี้เป็น ark shell สี่ร้อยห้าสิบ เยน อันนี้เป็นปลาแมคเคอเรลนะคะ อันนี้เป็นเหมือนเป็นทูน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ เยน ส่วนอันนี้ หกร้อย เยน ไป ไปชิมกันดีกว่า เราก็ต้องเริ่มชิมอะไรก่อนดีอะกินทูน่าไหม อยากกินทูน่าเลยนะ คือการอะเอาจริงๆ ถ้าอยู่ไทยก็อย่างที่บอกว่า ไม่ค่อยกินทูน่า แต่มาญี่ปุ่นทีไรเรารู้สึกเราไว้ใจเขาได้ มาลองดูกันนะคะว่ารสชาติทูน่าของร้านคุณลุงจะเป็นยังไง อืม อืม หวานมาก หวานมากทุกคน นอกจากหวานมากก็เย็นมากเช่นกันเสียวฟันมา <laughs> ต่อไปขออนุญาตอูนิ อันนี้เป็นอูนิแบบ เหมือนจะเป็นแบบ sushi หน่อยๆอ่ะ ไม่ใช่ sushi หน่อยแบบเป็นอูนิมาแบบ พร้อมข้าวนะคะ โอ๊ยร่วงอ่ะ อืม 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 อร่อยมาก อืม ไป ต่อด้วยไข่แซลมอน จิ้มนิดเดียวพอนะ เพราะว่าซอสเขาค่อนข้างแบบรสชาติเข้มข้นมากเลยอะ อืม มาลองนะ อยากให้ลอง ปลาไหลเป็นชิ้นๆ อร่อยอร่อยมาก แนะนำนะคะ ใครที่สงสัยว่าร้านคุณลุงซูชิยืนกินอร่อยไหม อร่อยมากค่ะ อร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ไม่ไหวแล้ว อร่อยมาก แนะนำใครมาโอซาก้า มากินซูชิยืนกินคุณลุง ค่ะ confirm ความอร่อย ปัว โอเคเนี่ยทุกคนคุณลุงคือยังตะโกนอยู่เลย <laughs> คือเหมือนแบบถ้าคุณลุงทำเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบตะโกนเรียกให้น้องๆมาเอาไปเสิร์ฟอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราสองคนก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าถูกใจมากเลยอะประทับใจมากเลยอะแล้วโชคดีด้วยแหละที่แบบไม่ต้องต่อคิวนะ ไอปลาไหลอะอร่อยมาก อันที่แบบกานต์ให้แบบ the best เลยนะ ก็คือมีปลาไหลอูนิอ่าทูน่าแบบมาเราต้องสั่งอะต้องกินให้ได้เลยนะทุกคนอะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อ ยังไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะไปแบบ dotonbori นัมบะอะไรพวกนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันอีกที่หนึ่งเลย วันนี้ก็คือจะกินกันแบบจุกๆแบบหนำแบบสับ <laughs> ทุกคนคะตอนนี้เรามาเรามาลงกันที่สถานีอะไรนะสถานีนัมบะ ไม่ใช่
โอซาก้านัมบะ
<laughs> โอซาก้านัมบะนะคะเพื่อที่จะมาที่ dotonbori เอาจริงๆอ่ะถ้าเราเดินไปทางเนี้ยเราเลี้ยวขวาไปก็จะเจอปูยักษ์ที่เขา ที่เขามากันเยอะๆอะค่ะทุกคน แต่ทีเนี้ยเราอ่ะดันมาสะดุดที่ ร้านพุดดิ้งอะไรสักอย่างอ่ะ นี่ร้านนี้เลย คือไม่รู้ว่าเป็นร้านดังหรือเปล่า แต่ว่ามันเหมือนเป็นร้านพุดดิ้งอ่ะ เราไปลองเราไปลองชิมกันดูดีกว่า วันโอเค โอเค ได้มาแล้วครับ โอเค ทุกคนเรามาลองกินกันนะคะ คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าร้านดังหรือไม่ดัง แต่ว่ารู้สึกอยากกินขนม แล้วเนี่ยเขามี เขามีป้ายแบบอะไรเต็มไปหมดเลย เขาน่าจะเป็นร้านมีชื่อเสียงแหละ เขาอยู่ติดถนนเลยนะเว้ย ทำเลดีมาก ก็จะมาลองชิมกันดูนะคะ มันคือพุดดิ้งใช่ไหม หืม
เป็นไง
หืม หืม เนื้อนมไข่อ่ะ อร่อยมาก มันละลายไปในปากเลยอ่ะ เพราะมันเป็นมันมีมันมีรสชาติของความเป็นไข่มากๆอ่ะ โหมันละมุนอ่ะ มันละมุนมันละลายอ่ะ เฮ้ยทุกคนมาลองได้นะ ชื่อร้านว่าอะไรเนี่ย Japan Sweet Champion เอ่ม ชื่อยาวใช่ละปุรินเหรอ <laughs> ประมาณเนี้ย อร่อยมาก ตอนนี้เรามาถึงที่ dotonbori แล้วนะคะ แต่ยังไม่ใช่ตรง guligo ทุกคนตัวเนี้ยที่มันมีปูตัวใหญ่ๆ นี่ และใช่ค่ะ ฝนตก พอฝนตกคนเลยไม่เยอะมั้ง อันนี้ใช่ร้านดังที่เขาแบบไอ้นี่กันหรือเปล่าเนี่ยกูคุรุเนี่ย
ใช่
เป็นร้านทาโกยากินะ
มันมีหลายร้านนะเนี่ยไอสิบไอชีสยืดแกนั่นจะยืนกินอยู่น่ะ
เมื่อกี้พี่ตีร้านไหน อ๋อ นี่แหละ นี่แหละ กานต์อยากลองร้านนี้ทุกคน เพราะว่ากานต์ไปดู ช่องใครนะ ช่อง จอร์จปะ
ไม่ใช
ช่องคุณอ๋อไม่ใช่ช่องจอร์จเหรอ
่ อ่ะ
ช่องหนูนา เออ
อันนี้แหละ
เอออยากกินอ่ะ
แต่ว่าที่เขามากินเขาไม่ได้กินที่นี่นะ
เอาเหรอ
เขากินอีกที่หนึ่งเขากินที่
เขากิน
ชินไซบาชิมั้ง
อ๋อที่มีที่มี tower อ่ะ
อืมแต่อันนี้มันเขาน่าจะมีสาขาหลายสาขาไง
เออ เออเออเออ
มันเลยเหรียญสิบนึงไงหายมันแล้วมันไม่มีชื่อข้างๆ
เออใช่ใช่เดี๋ยวเราจะลองไปซื้อขนมร้านนี้กินดูนะทุกคน มันจะเป็นเหมือนแบบขนมปังกลมๆ แล้วก็มีชีสข้างในอะค่ะ น่ากินมาก นี่ค่ะทุกคนแล้ววิธีการสั่งก็คือเราต้องมากดตู้ตรงนี้นะคะหรือต้องหยอดเหรียญก่อน ก็กดอันนี้ แล้วก็จะมีบัตร ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มารอรับของตรงนี้ได้เลย Thank you ได้มาแล้วค่ะ คือเอาจริงๆอ่ะไม่แน่ใจว่ามันเป็นอันเดียวกับที่หนูนาเขามากินไหมนะคะ แต่มันจะเป็นขนมวงๆแล้วข้างในมีชีสแบบเนี้ยไม่รู้เจ้าเดียวกันหรือเปล่าอ่ะแต่เราเราจะลองดูอันนี้ทำแบบใหม่ๆร้อนๆเลยทุกคน อืม แป้งข้างนอกมันจะแบบ มีแบบหวานหน่อยๆเหมือนแพนเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วข้างในมันก็จะเป็นชีสแบบชีสแน่นๆแบบนี้เลย ทานตอนร้อนๆอร่อยมาก พอกลับไปโดนชีสเยอะๆเต็มๆมาอร่อยใครผ่านมาก็มาลองดูนะคะ อร่อย รับรอง ตอนนี้เราแบบมาอยู่ตรงกลางท่ามกลางซอยต่างๆเลยค่ะ อันนี้คืออีบิสุบาชิสุจิอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าการอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วย คนตอนแรกว่าคนไม่เยอะเพราะฝนตกแต่ว่าทำไปทำมาทุกคนคนเยอะมาก วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยมั้งคะ คนเลยเยอะแบบ Friday night อะไรอย่างเงี้ย โหไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลยอะทุกคน แล้วก็ไม่ไม่กล้าเข้าไปในซอยนี้ด้วยเพราะว่าคนเยอะมาก แต่ก็อาจจะต้องไปไหมนะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงแล้วค่ะว่าเราจะแบบไปทางไหนกันต่อ ตอนนี้มีแต่คนเลยอะ โอ้ เป็นเวลาเลิกงานด้วยแหละ คนเลยเยอะมาก อันนี้การเดินเข้ามา ตรงเอ่อถนนเหมือนจะเป็นถนนเส้นหลักอะค่ะทุกคน แล้วก็จะมีร้านแบบร้านดังๆที่มีคนมารีวิวอะเยอะเต็มไปหมดเลย เอาจริงๆ ถ้าถ้าอยากรู้ว่าร้านไหนดังอะคิดว่าก็ดูจากจำนวนแถว เนี่ย อันเนี้ยไม่รู้ร้านอะไรอะคนต่อแถวเยอะมาก แล้วก็มีร้านคุณลุงหน้าโกรธคนนี้นะคะ ไม่รู้จะกินอะไรดีอะแต่ตอนนี้ฝนตกไม่ไหว แล้วก็ที่เนี่ยทาโกยากิเยอะมาก เดี๋ยวไว้ถ้าแบบจะเข้าไปกินร้านไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวกานต์จะถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะทุกคน ตอนนี้ยังเลือกไม่ได้เลย นี่ได้แล้วค่ะ เป็นทาโกยากิที่เราสั่งมานะคะ นี่สั่งมาห้าลูกเพราะว่าอยากจะลองหลายๆร้านก็เลยกินร้านละนิดเดียวนะคะ ร้านเนี้ยเขามีโต๊ะให้นั่งด้วยนะ ไม่ต้องไปยืนกินหน้าร้านนะคะ สั่งเสร็จปุ๊บก็เข้ามานั่งข้างในได้เลย เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าทาโกยากิร้านนี้ work หรือไม่ work เออเอาสิ อันนี้มีคนต่อแบบต่อคิวอยู่ปะปายนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะ โอ้เขามีความแบบนิ่มๆอ่ะไอ้ลองชิมชิมเลยแล้วกันนะคะอ๋ออ๋อทุกคนข้างในมันจะเหลวๆแบบนี้เลยอ่ะอืมแปลกอ่ะ มันจะไม่เป็นก้อนๆเหมือนบ้านเราอ่ะ มันจะแบบเป็นเหลวๆแบบนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวรอให้หายร้อนแป๊บนึงนะ ขอเป่าแป๊บนะอันนี้เย็นขึ้นแล้วนิดหน่อยนะคะ เรามาชิมกันดีกว่า เนี่ยมันจะเละๆแบบนี้ทุกคน มันไม่เป็นไม่เป็นก้อนเลยอ่ะ ค่อนข้างงงอืมแต่มันอร่อยอย่างประหลาด เอาดีๆอืมไอ้ทุกคนอร่อยว่ะ มันเละแต่มันอร่อยอ่ะ นี่นะคะทุกคนร้านนี้เลยนะ ร้านแรกที่เราลองทาโกยากิเมื่อตะกี้นะคะ ปักกันไว้
โอเคค่ะทุกคนไม่ต้องงงกันนะคะว่าเอาอยู่ดีๆทำไมภาพมันตัดมาอยู่โรงแรมแล้ว จากที่วางแผนไว้ว่าอยากกินทาโกยากิอีกหลายร้านเลย สรุปไม่ได้กิน เพราะว่าคนตรงนั้นเยอะมากๆค่ะ เราสู้กับฝูงชนไม่ไหวก็เลยต้องถอยทัพกลับโรงแรมก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูรีวิวโรงแรมกันเลยแล้วกันนะคะ <laughs> ก็ต้องขอโทษแทนการด้วยนะคะ ทุกคนดูสภาพสิ แค่ต้องมายืนรอลิฟต์อะก็เริ่มไม่ไหวกันแล้ว
มาค่ะ ตอนนี้เราก็เช็คอินเข้าโรงแรมกันแล้วเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือโรงแรมที่เรานอนกันในวันนี้ เรมชิน เรม รีม remmshinosaka ใช่ปะอ่ะ ประมาณนี้ชื่อประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นซับไว้ให้นะคะ ก็นี่ก็เป็นห้องนะ เอาจริงๆขนาดห้องอะเล็กมาก แต่เขาดีไซน์ดีอะเพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างใหม่นะคะ คือเดินแบบสามสี่ก้าวก็ถึงห้องน้ำแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แต่ดูสิ ดีไซน์ดีอะสะอาดใหม่มากๆเลยค่ะ นี่แล้วเขาก็มีพวกสบู่ยาสระผมอะไรให้เรียบร้อย และนี่ก็เป็นวิวจากห้องนะคะ ก็คือห้องน้ำด้วยนะ คือห้องมันไม่มีแบบ ไม่มีหน้าต่างอะเขาก็เลยรวมหน้าต่างกับห้องน้ำไว้ด้วยกันเลยนะ มันเล็กขนาดนั้นอะ <laughs> อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ remmshinosaka ราคาห้องอยู่คืนละเท่าไหร่นะคะ จำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวราคาห้องกันก็จะขึ้นซับไว้ให้อีกเช่นกันนะ <laughs> ตอนที่เป็นสรุปกันอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะรู้แล้วราคาแต่ตอนนี้กันไม่รู้ราคาที่แท้จริงนะคะราคาห้อง ต่อคืนก็คือเท่านี้เลยค่ะติ้งนี่นะคะอันนี้ทีวีนะคะ ทีวี นี่ก็เป็นโซนทำงาน โต๊ะทำงานนะมีน้ำให้สองขวดนะคะแล้วก็นี่เป็นตู้เย็น ไม่มีอะไรบ้างเปล่า แล้วก็มี โอ้โต๊ะอันนี้คือโต๊ะทำงานเหรอทำไมมีความแบบมีเบาะมีอะไร นาฬิกาโอ้ยมีพวกอะแดปเตอร์ให้ด้วยนะ มีอะแดปเตอร์ให้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับ ชาวต่างชาติที่ไม่มีปลั๊กนะ อ๋อปากกา อันนี้อะไรอ่ะ เราเล่นได้ไหมนะ โอเคไม่รู้แล้วเดี๋ยวพัง <laughs> นี่คืออะไรเอ่ยอ๋อโทรศัพท์ เออเขาดีไซน์ดีจริงๆอ่ะห้องเนี้ย ดีเลยอ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยว การขอเซตตัวเองนึงเดี๋ยวจะมา recap ให้ฟังนะคะว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งใจจะไปกินที่ dotonbori อ่ะหลายอย่างมากๆเลยนะแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะตรงนั้นอ่ะคนเยอะแบบเยอะมากๆจนแบบว่าเออเราต่อคิวไม่ไหวจริงๆอ่ะมันเลยทำให้เราแบบท้อไปก่อนนะคะ <laughs> ก็เลยแบบเออไม่ได้อยู่กินต่อก็ถอยทับกลับมาที่โรงแรมนะแล้วก็แวะซื้อพวกแบบของที่เซเว่นมากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปแล้วนะคะที่นัมบะ dotonbori อะไรพวกเนี้ยการก็ได้ไปกินทาโกยากิหนึ่งร้านถ้วน <laughs> แล้วก็ไปกินขนมเนาะขนมชีสใช่ไหม เอ้ยกินแค่สองอย่างเองนะจริงๆแล้วอ่ะใช่ป่ะพี่ตี เออการกินไปแค่สองอย่างเองอะทุกคน มันอ๋อแล้วฝนมันตกใช่ฝนมันตกด้วย คือมัน มันไม่มีอะไรที่เป็นใจสำหรับเราในวันนี้เลยอะทุกคน ก็เลยได้กินมาแค่นี้นะคะสองร้านที่กินอะอร่อยมากไปตามได้ นะแต่อีกหลายๆร้านก็อยากจะลองกินเหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทุกคนนึกออกปะ ในแบบในหนึ่งย่านอะมันจะมีร้านที่ต้องต่อคิวนานๆอะอยู่ไม่กี่ร้านเนาะถูกไหม แต่ที่ dotonbori นัมบะตรงนั้นอะตรง guligo ป๊อกกี้อะไรวะตรง guligo ไอ้ตรงปูยักษ์ตรงนั้นอะ มันต้องต่อคิวแบบแทบทุกร้านอะมันไม่มีตัวเลือกแทบไม่มีตัวเลือกอื่นให้เราแบบได้ไปหย่อนก้นนั่งเลยอะแล้วบวกกับฝนตกอีกอะที่นั่งพักข้างนอกก็นั่งไม่ได้เพราะมันเปียก อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบท้ออะเออกลับดีกว่าสำหรับ day หนึ่งในวันนี้ก็ต้องขอ ลากันไปก่อนนะคะทุกคน วันพรุ่งนี้เราจะไป ที่ ยู เอส เจ กันค่ะ วันที่รอคอยอยากไปเล่นมาริโอคาร์นะคะ อยากไปโซนแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ก็คืออยากไป ยู เอส เจ นั่นแหละ เออ ก็เดี๋ยวยังไงคืนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ยังไม่ได้เอนหลังอะมาแบบเกือบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วอะตั้งแต่แบบขึ้นเครื่องมา ก็ขอไปพักผ่อนก่อน แล้วก็เจอกัน อี พี หน้านะคะ ที่ ยู เอส เจ เลยนะ ไปเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย